บอกว่ายังไงนะครับเมื่อกี้อยากลองของ
อ๋ออยากลองของว่าเอาต้นที่เสื่อมที่โทรมที่สุด
ไปนะครับหัก <laughs> ยอดหักนะครับ มาดูกันว่าจะมีน้ำยางไหมนี่นะครับอู้ยนี่ ไหลตามมีด
โอ้ยไหลเยอะเลย อืม อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยใช้ได้
เราต้องซื้อเยอะแล้วทีนี้พี่รงเอ้ย
ต้องซื้อเยอะแล้ว
พี่รงเอ้ยทีนี้
ตัวนี้
เริ่มไหลแล้ว
วันนี้ท่านประธานพามาดูเองเลย
ใช้ได้ใช้ได้
ว่า
ไหลแล้ว
พามาดูพามาสวนเองเลยนะครับ
อุ้ยเสียดายไม่มีไม่มีอันนั้น
ไม่มีลิ้น
ใช่
โอ
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับ
้ใช้ได้ใช้ได้
พอแล้วพอแล้วไม่ไม่ซ้ำแล้วเสียดายน้ำยาง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใส่ก็ได้ครับ
นะ
นี่ดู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 
โอ้ดูไหลทีอ่ะ
ไหลอ่ะ ใช้ได้
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับวันนี้พบกันกับพ่อหมอเกษตรเช่นเคยนะครับ วันนี้พ่อหมอได้ยืนอยู่ที่อำเภอเวียงสะนะครับของจังหวัดสุราษฎร์นะครับมาติดตามผล เรื่องยางตายนึ่งนะครับยางมีปัญหาเรื่องนี้ มันเป็นปัญหาระดับชาตินะครับ คือยากที่จะแก้นะครับแต่เรานะครับมีข้อพิสูจน์ให้ดูวันนี้เรามาท้าพิสูจน์กับเกษตรกรที่มาทำไว้นะครับหนึ่งเดือนแค่นั้นเองดูซิว่า ยางของเกษตรกรเนี่ยมันเป็นระบบแบบไหนมายังไงมันขาดไหมมันมีไหมน้ำยางเนี่ยนะครับไปดูกันนะครับมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรอยู่บ้านไหนตำบลอะไรครับ
เอ่อวลาการจันโทค่ะอยู่หมู่ที่ห้าตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อยู่สุราษฎร์ธานีอ่ะ
ค่ะ
ยางแถบนี้เนี่ยบอกว่ามีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงครับมีน้ำยางไหมที่มันตายไปแล้ว
ตายนึ่งส่วนใหญ่แล้วน้ำยางจะไม่มีไม่ไหลแล้ว
มันหายไปเลย
มันหายไปเลยหายต่อมไปเลย
ปีหนึ่งใส่ปุ๋ยกี่รอบครับอยู่นี่
อ๋อนี่จริงๆแล้วปีหนึ่งประมาณบางบางบางปีก็สองครั้งบางปีก็หนึ่งครั้งแต่แต่ทุกปีจะต้องใส่
ครับ อ่า ครับผมต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้
ค่ะไม่ใส่ไม่ได้
ใช่ไหมครับอ่านะครับแล้วที่มาทำเนี่ยแปลงเนี้ยพันธุ์ไหนครับยาง
เอ่อพันธุ์โบราณหน่อยนะคะอ่า
ครับ
พี จี ยี่สิบสี่ค่ะ
พี จี ยี่สิบสี่ทั้งสวนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมคือพันธุ์เนี้ย มันให้น้ำยางเยอะไหมมันแตกต่างกับพันหกร้อย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วพันพันยี่สิบสี่นี้ถ้าว่ามาปรับปรุงพันธุ์เป็นปัจจุบันก็คือสองห้าหนึ่งของกยทที่เขาให้ชาวสวนยางมา
สองห้าหนึ่งอะไรยังไง ครับ อ่า
มามาขยายพันธุ์มาปลูก
ครับผม
แต่ว่าแต่ก่อนยี่สิบสี่มันให้น้ำยางเยอะต้นโตให้น้ำยางเยอะ
อ่า
แต่ว่าพอให้น้ำยางเยอะเกษตรกรส่วนใหญ่จะรีบเอาน้ำยางจะรีบเอาเงินเอาทองเราไม่ได้กรีดเป็นระยะระยะที่ที่ที่เขาตั้งไว้ว่าเออหนึ่งเว้นหนึ่ง
ครับ
เราบางทีก็สองเว้นหนึ่งสามเว้นหนึ่งเราเราเรารีบทำน้ำยางเลยกลายเป็นว่าน้ำยางออกเยอะออกเยอะมันก็ตายนึ่งเยอะ
และแถว รีบๆเนี่ย รีบๆเนี่ยแถวแถวนี้เขารีดไหมครับป้ายหน้ายาป้ายอะไรไหมได้พ่น
เออมีค่ะมี
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีแต่ว่าส่วนนี้รู้สึกว่าจะไม่ทำแล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นยางที่ว่าเกือบหมดสภาพแล้ว
อืมแต่ก่อนนี่ทำ
แต่ก่อนนี้ทำปกติหมดเลย
อืมครับ ดูนะครับต้นแรกนะครับมันจะเป็นยังไงลักษณะที่บอกว่ามันไม่ไหลเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไหลเลย
อ่ามาดูนะครับดูนะครับต้นนี้บอกว่ายังไงนะครับเมื่อกี้อยากลองของ
อ๋ออยากลองของว่าเอาต้นที่เสื่อมที่โทรมที่สุด
ไปนะครับหัก <laughs> ยอดหักนะครับ มาดูกันว่าจะมีน้ำยางไหมจะดูตรงไหนครับ นี่นะครับอุ้ยนี่ ไหลตามมีด
โอ้ยไหลเยอะเลย
<laughs> อันนี้คือ ไอ้มีดแรก
ทิ้งไว้ตั้งหลายปีแล้วมีดแรก
<laughs> แต่ก่อนเคยมาจิ้มดูไหมครับเคยหาไหม
ไม่เคยหาไม่หาแล้ว
ต้นนี้ ปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
ถ้าไม่ได้คือปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
อันนี้เป็นต้นที่สองอ่ะ
โอ้ย
ดึงแล้วนะครับ นี่
อืม
นี่เป็นต้นที่สองเนาะที่เห็น
มาแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
นะครับ อ่านี่นะครับ
เนี่ยแต่ก่อนทิ้งเนี่ยเพิ่งทิ้งไป
อ่า อืม
เพิ่งทิ้งไปน้องเขาบอกว่า
โทษทีนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เอาต้นที่กรีดก็ได้
ขออนุญาตเหน็บไมค์นิดนึงอ่ะนี่ท่านประธานใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าขอแนะนำตัวหน่อยครับท่านประธานชื่ออะไรครับ
ผม ชื่อนรงค์กนาบแก้วครับ
อ่า
ประธานสหกรณ์สวนยางบ้านวังใหญ่วันนี้มาดูผลจากการใส่ปุ๋ยคราวที่แล้วน้ำว่ายอดเยี่ยมเลยครับ
นี่เป็นสองต้นนี้เอง
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ผ่านครับผ่าน
เราดูเราดูก่อนนะครับ
ๆได้ผลครับได้ผล
อ่า
ได้ผลครับได้ผล
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูแปลงของท่านประธานนะจะเหมือนแปลงนี้ไหม
เออ
ใช่ไหมครับอ่าเราดูนะครับเพราะว่าแต่ละสภาพพื้นที่ดูนะครับส่วนนี้ก็ยังมีความชุ่มชื้นเพราะว่า
ครับ
ไม่ได้ฉีดยา
เนี่ย
เนาะ
ไม่ใช่อาชีพ
อันนี้มีมีมีต่อนะครับต่อยอดเพราะว่า
อ๋อต่อเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้แต่งแต่งอันนี้ไว้เพราะเราเพราะเราปล่อยทิ้งไว้
มัน มันมันจะมีจะมีสายรัด
เราปล่อยทิ้ง
มันไม่ตรง
เดี๋ยวค่อยเลื่อน โอเค เสียดายเสียดาย
เดี๋ยวนะ
โอ้
อันนี้นะเออ
<laughs> ตอน
ได้ผลได้ผล
ตอนแรกบอกว่าจะปล่อยทิ้งนะครับเสียดายแล้ว ใช่ไหมครับ
ได้แล้ว ต้นที่สาม ต้นที่สามนี่เอาหน้าเดิมเลย
กรีดกรีดสำหน้าเลยน้องแก้ว
เอาหน้าเดิมเลย
เอาหน้าเอาหน้าเดิม
อ่ะต้นที่สามนะครับจะมาดูนะครับคุณป้าบอกเอาธาตุที่เดิมใช่ไหม
อ่าตาเดิม นี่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 เมื่อก่อนมันเป็น
ไอ้นี่ไปเลยให้มันออก
ให้มันออกก็ต้องต้อง
เนี่ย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 
อืม
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่ตอนนี้คนนี้ก็ยังไม่ถือว่า
แต่ตอนนี้ไหลแล้วเห็นไหม
แต่ต้นนี้มันเริ่มสร้างเลยใช่ไหมครับ
เออไอ้ไอ้มีด เริ่มสร้างเลยเมื่อก่อนนี้มันเป็นแบบนี้ลักษณะเนี่ย
นี่ตรงนี้
เพราะหนึ่งเดือนนะครับแค่นี้มันอย่างนี้
นี่ตรงนี้ดูตรงนี้สิ ดูตรงนี้ที่ไหลสิ
ต่อลงไปนู่นเลย <laughs> นี่เดี๋ยว
อืม
อ่า
ไอ้นี่ไหลตามไปนู่น
อันนี้นี่อันนี้ใช้ได้เนี่ยตรงนี้
เพราะตัวนี้มันหน้าเก่าเนี่ยเราเปิดไว้สัก
ใช่ใช่ใช่
มันต้องสามเช้าถึงจะเต็มนะ
ใช่ใช่
อ่า
ครับตัวนี้
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมาแล้วนะครับนี่
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง
ข้างล่างหมายถึง
ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้ไปครับเพราะว่าเราแค่เปิดหน้าเก่าทิ้งไปเฉยๆนะครับเมื่อกี้
ใช่
มันก็เลยไม่เห็นแบบว่า
ไม่ถึงแล้วไม่ไม่ถึงไม่ถึง
นี่นี่ตรงเนี่ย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 โอ้
อ่า
เนี่ยมันหมดแล้ว
เนี่ย นี่มีแล้วนี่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 
นั่นมีแล้ว
นี่ครับ
เออนี่เนี่ยมีแล้ว
มันเริ่มซึมขึ้นมาครับมันสร้าง
ใช่ นี่
ตรงนี้ก็ได้นี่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 
นี่นี่ที่ว่าอย่างนี้เพราะอยากลองของ
นี่นี่ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ไหน อยากลองของ
นะ
จัดไปครับอยากลองตรงไหนขอ มีสร้างมานะแต่จริงๆถ้าถ้ามันตายนะครับถ้ามันจะตายสนิทตรงนี้แถบนี้จะไม่มี
เออไม่ไม่ใช่
ไม่มีแถบแดงเหรอ
มันจะไม่มีผุดขึ้นมาอย่างนี้ครับ
มันไม่มีต้นน้ำยาง
อืม
ใช่มันจะไม่มีท่อตรงนี้ถ้าเปลือกท่อน้ำยางมันจะมีสามชั้นใช่ไหมครับ
นี่ตรงนี้ตรงตรงแดงก้านลึกนี่
อันนี้ชั้นแรก อ่า ดูนะครับตรงนี้
นั่นน่ะนั่นเริ่มมีแล้วแดงนั่นน่ะโน่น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 
นี่เริ่มเริ่มสร้างขึ้นมาอ่า
ไม่ถึง
นี่นี่นี่ยังไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
มันเปลือกเปลือกหนา
ครับผมมันเปลือกหนาเนาะ มาดูนะครับต้นที่ห้า โอ้ ป้าบอกว่าไม่มีเอาออกหมดแล้ว <laughs> ไม่มีเอาออกหมดแล้วหายหมดแล้วนะครับ
ไล่มันนะ อืม
จะดูหน้าเดิม อันนี้เปิดแผลแรกนะครับทิ้งไปก่อน
ดูหน้าเดิม
เนาะ แต่มันก็
ใช้ได้
ซึมขึ้นมาหมดเลยนะเนี่ย
ไหลแล้วไหลแล้ว
เออแต่ไหลแล้วไหล
ไหลตามนะครับ
จริงๆแล้วไม่ไหลแล้ว
ไหลแล้วไหลแล้วจะได้
ไหลแล้วโอเค
นี่นะครับ
ผ่านแล้ว
เป็นต้นที่ห้าเนาะ อ่ะจะประมาณนี้เปิดหน้าแรกทิ้งไปก็เอาเลย <laughs> ไม่ไม่ต่อ
ไม่ต่อแล้วเห็นไหม
ไม่ต่อแล้ว
ไม่มีเลย
ไม่มีนี่จะหยุดมันเต้าต้องออกไปนี้ก็ไม่หยุดอ่ะ
ถ้าทิ้งแล้วไม่มีแล้วเห็นไหม
ถ้าทิ้งไปแล้วมันไม่มีจริงๆเนี่ยมันหาย
ไม่มีจริงๆ
ไม่มี
ไปเลยใช่ไหม
หายเลย
ไม่มีน้ำยางไหล
เราเกษตรกร
อืม
มันจะมีเป็นจุดจุดๆแล้วมันแห้งไปเลย
อยากได้ แม้แต่ว่าไหลน้อยๆก็อยากได้
ครับผม
เห็นไหม
อืมนี่นะครับหยดก็
หยุดจะได้
ปริมาณในการหยดนะครับก็คือยังไม่ปกตินะครับเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มโดสขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่
เพื่อ
เพิ่มโดสเพิ่มอะไรขึ้นไปอีกมันอาจจะปกติ
ก็ประมาณให้ลงประมาณนี้เอาเขาไล่มาหน่อยไล่มาหน่อยให้หน้าให้เปลือกหน้าเปลือก
เออประมาณ สามเจ้าอะไร
มันก็ได้แล้ว
ครับผม ต้นที่หกนะครับหน้าเดิมบอก
ได้ไหม โอเค อืม อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยใช้ได้
เราต้องซื้อเยอะแล้วทีนี้พี่รงเอ้ย
ต้องซื้อเยอะแล้ว
พี่รงเอ้ยทีนี้
ได้ยินว่าป้าทำทำกี่ที่นะกี่จังหวัดนะ
อยู่พระมีพระแสงพระแสง
พระแสงก็มีนะครับนครก็มีเหรอ
ไม่สุราษฎร์
ไม่มี <laughs> มีสุราษฎร์มีสามสี่แปลง
ใช้ได้นี่แต่แบบนี้ชัวร์แล้ว
<laughs> นี่ตรงนี้ไว้ออกกำลังกายตอนเช้าขีดเอง
อันนี้ไว้ออกกำลังกายเฉยๆนะขีดเอง
เยอะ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 
โอ้นี่นี่นี่หยด
โอ้ย
นี่นี่กี่เตียวนี่ลงนี่กำลังนี่เลยดิ
อ๋อข้าง
อืม
เออเห็นไหม
ล่างอีกเอาข้างล่างก็ยังมีอีกเอาเดี๋ยว ต่อทางคอนโดนะครับข้างล่างก็ยังมีเพราะว่าเมื่อกี้จะทำทาง <laughs> ก็เลยกรีด
เออใช่
จะไปไหนครับหาถ้วยเหรอ
ในในในตัวมั้ง
จะหาถ้วยเสียได้
หาถ้วยเสียได้
นี่
เป็นต้นที่หก
ที่นี่ที่หยุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่มีน้ำยางมา
หาถ้วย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 
อืมคือคือมันขึ้นมาบางทีมันขึ้นมาแต่มันไม่ไหลใช่ไหมครับ
ไม่ไหลมันออกเจอเจอจุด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 เป็นแต้มเลยแห้งไปเลย
โอ้เป็นแต้มแล้วก็แห้งไปโดยโดยอัตโนมัติ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อืม
นี่แบบนี้แสดงว่าไหลแล้วเชื่อเลย
ครับผมนี่นี่นี่
นี่นี่ขนาดเราใส่แค่ เดือนหนึ่ง
ครับ อันนี้เราใส่ใส่ไว้ดูแค่หนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเราบำรุงเพิ่มเนาะ
ครับ ครับมาเลยน้อง
ตามที่ผมว่าเลยเนาะปล่อยไว้มันอาจจะได้เยอะกว่าเดิมนี่นะครับมีเหลี่ยมพายไม้พาย
โอ้ชำนาญจริง
<laughs>
เอาไม้พายต่อไว้
ความชำนาญนี่
ไป
คนรุ่นเก่า
ไปดูต่อต้นที่เจ็ด
คนรุ่นเก่า ต้นนี้ก็น่าจะ
ตอนนี้ตอนนี้ตัวจะได้เนี่ย
ลองของทุกต้นแหละ
เมื่อ
เอาที่ว่าสุดๆแล้ว
นี่ที่ที่เลือกให้เขานี่อันนี้เลือกให้เขาเองใช่ไหมครับเขาไม่ได้เลือก
เลือกให้เขาเอง
เลือกเลือกเองเลือก
เอาใช่ไหม
เลือกเลือกให้เขาเอง
เลือกเองเจ้าของสวนเลือกเอง
อืมเจ้าของสวน
เอา
เพราะ
เลือกให้
โอเค
ว่าเลือกต้นที่ว่า
อืม
โน่ใช้ได้ใช้ได้
อืม นี่ครับต้นที่เจ็ดต้นนี้
เริ่มไหลแล้ว
วันนี้ท่านประธานพามาดูเองเลย
ใช้ได้ใช้ได้
ว่า
ไหลแล้วโอ้
พามาดูพามาสวนเองเลยนะครับ
อุ้ยเสียดายไม่มีไม่มีอันนั้น
อ่า ไม่มีลิ้น
ใช่
โอ
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับ
้ใช้ได้ใช้ได้
พอแล้วพอแล้วไม่ไม่ซ้ำแล้วเสียดายน้ำยาง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใส่ก็ได้ครับ
นะ
นี่ดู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 
โอ้ดูไหลทีอ่ะ
ลักษณะ
ไหลอ่ะ ใช้ได้
ต้นที่แปดครับต้นนี้มาดู
ต้นที่แปดค่ะ นี่
นี่
ดูดูดูน้ำยาง
นี่มาดูที่มันไหลอ่ะเสียดายน้ำยางจัง
นี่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 นะ
เสียดาย
ไม่กล้าไม่กล้าไปอีกเสียดายน้ำยาง
เสียดายน้ำยางโอ้ยมันแต่มันมันไหลไหลแบบมันเปิดก๊อกเลย
ใช่ใช่
เออ
แบบปิ่มๆเลย
เออใช่ใช่
ดูนะครับ อ้าวต้นนี้ก็หยุดเหรอ
หยุดหยุดหยุด
อืม
เออนี่นี่ใช้ได้
เพราะว่าจริงๆเราหวานมันก็มาถึงรอบนะครับรอบ
ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะ
มันมันรักถึงกัน
รอบมันอยู่
ว่าเพราะว่าเรา
หมดอ่ะ
ข้างๆมันได้กินนะครับรากมันถึงกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้บานนั้นเราหวานกระจายกระจาย
อันนี้ขนาดต้นเนี้ยไม่ได้ไม่ได้หว่านปุ๋ยรอบนะไปว่าไปหว่านอีก
หวานแค่ตรงนั้น
ผลข้างเคียงผลข้าง
ต้นหนึ่ง
ผลข้างเคียงนะครับ
เคียงของ
เนี่ยครับต้นที่เก้าไหมแต่ก่อนมันมันมีมาอย่างนี้ไหมก่อนที่จะพัก
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันมีมันออกเหมือนแบบนี้มันแห้ง
มันแห้งหมดแล้วเอา
อืม
นี่นี่นี่
ไม่ครับนี่มันกำลังสร้างมาเนี่ยเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่เดี๋ยวนี่นี่มันเลย
นี่ถ่ายติดเปลือกนี่ก็โอเคแล้ว
โอเคไหมเนี่ย
ใช่
ไม่ไม่เห็นเห็นสภาพอย่างนี้มัน
ไอ้ไอ้ไอ้ต้นนี้โอโอ
อ่า
ขึ้นมาอย่างเงี้ย
เคแล้ว
อ่า
นะครับ เพราะเพราะเพราะแต่ก่อนมันจะไม่มีออกมาแบบ
มันไม่มีอย่างนี้ไหม
อืมไม่มีไม่ไม่มีเลย
อืม
แห้งหมดเลย
เมื่อก่อนมันจะออกไปเนี่ยมันก็หยุดเลย แต่แต่ไม่น้ำน้ำยางมันมีนิดนิด
นี่นะครับมันก็ยังมานะมันสร้างให้เพราะต้นมันใหญ่
ใช่ใช่
ถ้าต้นใหญ่ปุ๊บเราใส่โดสมันไม่ถึงเนี่ย มาดูต้นนี้นะครับ
จะเอาหน้าไหน
เอ้า
หน้าเดิมไหม
ดูหน้าเดิมก็ได้นะครับนี่นี่อะไรนี่
นี่นี่ก็ตัดทุกวันตัดวันเว้นวัน
ตัดใส่ต้นไหนเอาต้นนี้ไม่ได้เว้นเหรอ
ต้นนี้ ไม่เว้น
ต้นนี้ไม่ได้เว้นนะครับนี่เดี๋ยว มีกระแป๋งอยู่ เดี๋ยวจะตัด
เอาลองดูนะ
จะทดสอบดูว่า ใส่ระหว่างต้นที่ว่าทิ้งไว้นานๆกับต้นที่ว่ากำลังกรีดอยู่
อ่ะ
จะมาเทียบกัน
เออลองลอง
แล้วมันเป็นไงวะนี่
กว่าเยอะแต่ก่อนไม่ไหล
ฮะ
แต่ก่อนไม่ไหลเลย
แต่ก่อนได้ขนาดไหนอาชี้สิ
แต่ก่อนไม่ไหลเริ่มจะหยุดแล้วพอดีพอเอาปุ๋ยตัวนี้มาใส่ก็ว่าสักสองอาทิตย์ผ่านไปก็เริ่มกรีดดู
โอ้สองอาทิตย์ก็เลยกรีดไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
ไหลแล้วใช่ใช่ ไม่ถึงเดือน
อันนี้กรีดก่อนนะครับแอบกรีด
วันเดียว
วะ
อันนี้วันเดียว
ใช่เหรอ
นี่ก็
ใช่
พอเรื่องก็ก็กินวันเป็นวัน
มาเอากรีดดูครับ
กรีดดู
อ่าวันต้นนี้ต้นสุดท้าย
ไหลเหรอ
ไฮไลท์ไฮไลท์นะครับดู
เหนื่อย
กรีดมาหมดแล้วข้างบน
นี่นี่
ยางยางเตรียมจากโค่นแล้ว
อืมเอาฝั่งนี้ด้วย
อืมเห็นไหม
ขอทั้งสองฝั่งเลยฝั่งเดียวไม่เอา
ฝั่งนี้ไม่เอา
ใช่ก็เห็นเปิดสองฝั่งแล้วก็จะดูสองฝั่งนะครับ
อย่าให้มันเสียใจนะเดี๋ยวฟังเลย
อย่าให้เสียใจนะ <laughs> นี่นะครับ วันนี้เราทำให้เห็นแล้วว่าครบสิบต้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตามที่ชมในคลิปแล้วก็ ที่คุณป้าเห็นแล้วนี่ว่าแต่ก่อนมันปัญหาเรื่องนี้น่ะคิดว่ามันจะมีทางแก้ไหมอืม
ถ้าว่า พอเห็นเอาปุ๋ยตัวนี้มาใส่แล้วน่าจะโอเคนะ
มีความหวัง
อืมความหวังมีขึ้น
อ่า
มีความหวังมีขึ้น
ความหวังมีขึ้นเยอะ
อ่า
ก่อนแต่ก่อนแต่หน้านี้นึกว่า
พูด
อ่า
เรียบร้อยแล้ว รอ
<laughs>
<laughs> แต่ก่อนคือแต่ก่อนคือถ้ามันตายนึ่งเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลย
จบแล้ว
ใช่ใช่เพราะมันมันมันไม่มีน้ำยางไหลแล้ว
ปล่อยทิ้งแล้ว รอโค่นอย่างเดียว
อืม
อื มเราต้องปล่อยทิ้งแล้ว
ปล่อยทิ้งแล้ว
ใช่
แต่วันนี้ที่เห็นสิบต้นเป็นยังไงครับอ่ะ
เลิกแล้ว
ที่เห็นสิบต้นโอเคทั้งสิบต้นเลย
ที่เห็นสิบต้นโอเคทั้งสิบต้นเลย
โอเคทั้งสิบต้น
ทั้งสิบต้นไหลทุกต้นเลย
ได้จ้างพูดไหมทำไมจ้างพูดดีจัง
ไม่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 ได้จ้างพูด
แล้วได้เสียเงินไหมครับที่ทำ
เพราะว่าเราเป็นคณะกรรมการสหกรณ์เราต้องการเอาตัวนี้มาทำเป็นต้นตัวอย่างเอามาทำเป็นแปลงตัวอย่างแล้วก็
เป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบ
อ่า
และก็ได้
พอได้ผลใช้ได้ผลจริงๆ เราจะนำตัวนี้นำเสนอไปให้
สมาชิก
สมาชิก
Okay.
เพราะส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางทั้งนั้น
อืม ครับผมดีกว่าท่านจะปล่อยต้นยืนตายเฉยๆนะครับอ่าเห็นแล้วนะครับคุณป้าเขามาลองให้ดูสิบต้นนะครับเหลืออีกตั้งหลายสวนนะคุณพ่อเนาะอ่าท่านประธานเดี๋ยวจะพาไปอีกตั้งหลายสวนนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
เรามาทำให้เห็นแล้ววันนี้ร้อยคะแนนให้กี่คะแนนครับ
ร้อยคะแนนเอาช่วงนี้เอาไปสักเก้าสิบก่อน
อ่ะ
เก้าสิบก่อน
อย่าให้อย่าให้เต็มร้อยค่ะ
เก้าสิบคะแนนนะครับ อ่าเก้าสิบคะแนนมาจากไหน
เก้าสิบคะแนนมาจากความพึงพอใจในการไหลของน้ำยาง
อืมในการไหลของน้ำยางนะครับที่เห็นนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าใครไม่เชื่อที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับหรือว่าคิดว่าจ้างกันพูดหรือเปล่าจ้างกันคุยหรือเปล่าจ้างทำไหมเนี่ยต้นมันไหลหรือเปล่าไปผูกต้นที่ไหลแล้วมากรีดหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่พูดถึงว่า
ตรงนี้ไม่ เอ่อความจริงๆแล้ววันนี้ที่ว่ามาดูมาดูการสาธิตมาดูตรงนี้มาจากความเป็นจริงทั้งหมดคือเริ่มต้นจากการเอาปุ๋ยของบริษัทนี้มาใส่ก่อนแล้วก็เว้นระยะห่างตามที่ทางบริษัทกำหนดแล้วก็มาเปิดกรีดดู
อ่ะ ครับ อ่า
ผลปรากฏว่าไหลต้นไหนที่ว่าไม่เคยไหลตายนึ่งเอามาใส่แล้วไหลทุกต้นตามที่เห็น
อืม
นะคะ
ในคลิปตามที่เห็นเลย
ค่ะตามที่เห็นในคลิปหมดเลย
อ่า ครับผมอ่าวันนี้ใครไม่เชื่อโทรถามได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด สองเจ็ดหก สองห้าหนึ่งเก้าค่ะยินดีที่จะ ตอบทุกคำถามนะคะ
อ่าอย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ไม่เชื่อว่าทำจริงไหมไหลจริงไหมโทรมาหาได้นะครับเป็นคณะกรรมการด้วยซ้ำนะครับมีตำแหน่งประกันไม่ใช่ว่าเราจะเมคขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเมคขึ้นมาเองเนี่ยโอ้ยโดนจับไม่รู้ <laughs> ตรงนี้
ค่ะค่ะค่ะ
เราก็เผยแพร่ให้กับเกษตรกรท่านอื่นนี้ดูใครที่มีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งก็ฝากนะครับเพจพ่อหมอเกษตรนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ Facebook YouTube พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรพร้อมที่จะลงช่วยทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ที่มีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งอ่ะวันนี้เราทั้งสองคนทั้งสามคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ